นอกจากท่า hanging leg reach แล้วนะครับ ท่ายกขาสลับไปสลับมา บวกกับการเกร็งท้องตลอดเวลาในการยกนะครับ ก็เป็นท่าหนึ่งนะครับที่ช่วยในการสร้างซิกแพคของผมนะครับ และความแข็งแกร่งของท้องด้านล่างนะครับ ใครอยากไปใช้ก็ลองดูนะครับ อาจจะลองที่วันละ 100 ครั้งก็ได้นะครับ จะทำแบบยืนนะครับ หรือแบบนั่งเก้าอี้ก็ทำได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ สำหรับผมก็ตอนนี้ก็ทำวันละ 200 ครั้งนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ 3-5 วันนะครับ ก็เชื่อไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ ทำแบบนี้นะครับ แล้วมาดูผลว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ลองดูนะครับ
Ain't nobody got this love, got me cuffed. Ain't nobody, babe. All I need is love. I just wanna run away with you. Baby, say you love me 'cause that's all I need. Drop on the bed 'cause it's all on me.